Ross Payakorn สวัสดีค่ะ มีดวงคนที่โดนพวกมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนในแอปนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อาจารย์ได้เจอลูกค้าแบบนี้หลายราย ที่เสียเงินนะคะ เพราะไปหลงเชื่อว่าลงทุนแล้วจะได้เงินมากขึ้น มาดูดวงคนนี้กันค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ดาวเสาร์ที่อยู่ปุตตะจรไปเล็งลัคนาช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนเข้ามา ถ้ามองเรือนปัตตานีคือคู่ครอง เจ้านาย หรือหุ้นส่วน ก็ทำนายได้ว่าดาวเสาร์เป็นนิจในนวางเนี่ย ถ้าจะประเมินก็ไม่น่าคบเท่าไหร่ค่ะ พื้นดวงราหูเร็งลัคนา แต่ปัจจุบันราหูจรอยู่เรือนมรณะ ดาวราหูจรทับกับดาวจันทร์อังคาร อาจารย์เตือนนะคะ ระวังนะ ใครมาชวนลงทุนดูไว้ใจได้ไหม ช่วงที่ดาวราหูตกเรือนเสีย คนที่คิดว่าฉลาดรู้ทันคนเนี่ย อาจจะพลาดตอนที่ดาวราหูเสียนี่แหละค่ะ ตัวเธอได้ลงเงินไปเป็นแสนเลยค่ะ เธอถามว่าจะได้เงินคืนไหม อาจารย์ถามว่าลงทุนที่ไหน เธอบอกว่าลงทุนในแอปหนึ่ง อาจารย์บอกว่าถ้าจะลงทุนที่ไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยมันอันตรายมากนะ เงินลงไปแล้วเนี่ยถอนออกไม่ได้ค่ะ มันบอกว่าให้ลงเงินเพิ่มเข้าไปก่อน ถึงจะถอนมาได้ ชัดเจนเลยค่ะ โดนหลอก ถามว่าไม่ดูข่าวเลยเหรอ คนโดนหลอกอะเยอะมากเลยนะ ตัวเองบอกไม่เคยสนใจข่าวเลย อาจารย์บอกให้ไปลองค้นหาใน Google ดูนะ คนที่โดนหลอกมากแค่ไหน รีบไปแจ้งความไว้ก่อนเลยนะ เธอเสียงอ่อยไปเลยค่ะ ดาวจันทร์คุณภาพเป็นเกษตร ดาวอังคารคุณภาพเป็นมหาจักรแต่ตกมรณะ ดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุกับสุภาอาจารย์ถามเคยคิดจะซื้อบ้านไหม เธอบอกไม่คิดค่ะ คิดแต่เรื่องจะลงทุน ดาวศุกร์เป็นนิจ เป็นเจ้าเรือนกัมมะในเรือนตัวเอง ก็ยังดีนะคะ มีงานทำไม่น่าห่วง ดาวพฤหัสคุณภาพกลางๆ จะทำอยู่ที่เดิมนี่ได้นานๆก็ทำได้นะคะ ถ้าตัวเองไม่เบื่อ หรือลาออกซะเองค่ะ มีดาวอาทิตย์คุณภาพอุจจาวิราชถือว่าดี ดาวพุธคุณภาพกลางๆ และก็ดาวเกตที่อยู่ในเรือนลาภะ ไม่แปลกนะคะที่จะเอาเงินไปลงทุน แต่อาจจะพลาดไปได้ ไปลงทุนในแอปที่ไม่มีกฎหมายรองรับค่ะ ถ้าเปรียบกับเจ็ดตัวเก้าฐาน ดาวอาทิตย์ตรงโภคา ตนุ ราภะ นาวังปีนี้เนี่ย ดาวอาทิตย์ตกกรกินีจร ลงทุนที่ไม่ชัวร์ว่าจะได้เงินคืน หลังจากเดือนเกิดไปแล้วดาวจันทร์มัชฌิมากระดุมพระ ก็คือเงินนะคะ ตนุพยายะอาตมามรณะ ในทักษามหาพูดดูแล้วน่าจะทวงคืนเงินได้ยากนะคะ ถ้าคุณชอบดูดวงละเอียดแบบนี้สนใจเรียนโหราศาสตร์ หรือเจ็ดตัวเก้าฐาน ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ